สวัสดีครับผมพบกับผมหะเก๋าหาทำ หลังจากที่ผมได้ก่ออิฐบล็อกเว้นช่องว่างสำหรับที่จะใส่หน้าต่างขนาด100 คูณ 100เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะ เททับหลังหรือทำคานเอ็นนั่นเองครับผม ในส่วนของอุปกรณ์ในการเททับหลัง หรือทำคานเอ็นก็จะมีไม้ฝา2แผ่นนะครับ แล้วก็จะมีคีมรวมทั้งลวดนะครับผมไว้มัดนะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือว่าวิธีผมเองก็คือจะใช้ไม้ฝาตัวนี้ครับ ขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็จะวางไม้ฝา พักไว้ก่อน ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ก็ จะยกครับพาดไว้เลยครับทีนี้ ก็จะตั้งแบบ สำหรับที่จะ เทปูนนั่นเองครับผมตัวนี้เป็นเททับหลังหรือทำคานเอ็นนั่นเองครับ ก็จะวางพาดไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือ ก็จะวางแบบง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ยกขึ้นทีละ2แผ่นเลยครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นในการใช้ลวด สอดเข้าที่รูนะครับผมแล้วก็ จะรัด ให้ด้านซ้ายเข้ากับด้านขวาให้มันแน่น แล้วก็จะตั้งระดับ ในส่วนของคานด้านบนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะมัดลวดไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม้ฝาตัวนี้ก็จะเจาะรูไว้พร้อมแล้วก็จะสอดรูเข้าหากัน แล้วก็จะทำการเอาคีม รัดแล้วก็ ดึงนะครับให้มันแน่นนะครับ ความสูง ของคานเอ็นตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 10-15 เซนโดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็สอดลวดนะครับ เพื่อที่จะรัดแล้วก็เพื่อที่จะตั้งระดับนะครับผม เพราะว่าถ้าเราใช้ลวดรัดตัวนี้แล้วมันก็จะมีความ ไม่ไม้ฝาตัวนี้มันขยับขึ้นขยับลงมันก็จะแน่นโดยอัตโนมัติเลยครับ แล้วก็จะเอาโครงหน้าต่างเทียมนะครับผมมาวางเพื่อที่จะให้มันอยู่ในระดับที่เราจะเทปูนนะครับ ก็จะอยู่ระดับประมาณนี้ แล้วก็ในระหว่างที่ใส่โครงหน้าต่างตัวนี้ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็จะให้อยู่ในระยะที่เท่าๆกันนะครับผม มันก็จะได้ระดับด้านบนนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถ รัดลวดให้มันแน่น เต็มที่เลยครับ ก็ขยับให้มันอยู่ในระดับที่ว่าเราต้องการนะครับตัวนี้ ในส่วนของระยะลวดที่เราสอดมัดนี้ก็คือเว้นระยะห่างประมาณสัก50 เซนก็สอดมัดตัวหนึ่งแล้วก็ระยะห่างเท่าๆกัน50 50ก็มัด รัดเข้าอีกนะครับผม ระยะห่างที่เท่าๆกันกันมันเบี้ยวนะครับตัวนี้ แล้วก็กันมัน โค้งหรือว่ามันอ้าออกนะครับ จะใช้ลวดสอดเข้ารูแล้วก็รัดแล้วก็ใช้คีมนะครับดึงรัดให้แน่นนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมัดลวดไปก่อนนะครับ นี่ก็สอดลวดมัดไปก่อนนะครับตัวนี้ ลวดก็ จะรัดแค่ตัวด้านล่างครับผมไว้ตั้งระดับครับกันมันถลายลงก็จะรัดครับรัดให้มันแน่นขึ้นครับ อันนี้ก็ดูระดับในส่วนของโครงคานเอ็นนะครับ ให้มันอยู่ในตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็จัดระดับจัดระเบียบนะครับ ตัวนี้ให้มันอยู่ด้านกลางให้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้ระดับของหน้าต่างด้านบนเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะทำการถอด โครงหน้าต่างออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ ได้แล้ว ระดับด้านบนครับ ก็จะค่อยๆขยับ เอาออกมาก่อน ตัวนี้ก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ ทาครับ คือทาน้ำมันไว้นะครับ คือ ทาน้ำมันทิ้งไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีครับ เพื่อไม่ให้เวลาเรา เทปูนไปแล้วไม่ให้น้ำมันมันเกาะกับ โครงหน้าต่างของเราเองครับ เวลาเราถอดมันก็จะถอดได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ น้ำมันหล่อลื่นตัวนี้ก็จะช่วยเยอะนะครับผม ไม่ให้มัน ปูนมันเกาะกับโครงของหน้าต่างนั่นเองครับ ก็ทาน้ำมันทิ้งไว้สักพัก ทีนี้ก็เราก็จะมาเตรียม สำหรับแบบด้านข้างของหน้าต่างทั้งซ้ายและก็ขวา ตัวนี้แบบของหน้าต่างซ้ายและขวาก็จะเทนะครับ เทปูนเช่นกันนะครับผม ก็จะวางแบบลงประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของเวลารัดก็จะใช้ในส่วนของ ลวดรัดเหมือนเดิม รัดด้านข้างเดิมครับ ก็จะห้อยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้ ในส่วนของลวดนะครับ รัดด้านข้าง เพื่อที่จะให้ได้แบบ ข้างหน้าต่างทั้งซ้ายและก็ขวาด้วยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเทปูนในครั้งเดียวแบบ น่าจะจบๆเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับผม ตอนนี้ก็ใช้ ลวดสอดรัดนะครับเข้าไปก่อนนะครับผม เพราะตัวนี้ก็จะใช้ระยะเวลาในการทำก็นานพอสมควรครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะใช้ในส่วนของปูนเทลงทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะครับผม ในส่วนของ ด้านซ้ายและด้านขวานี้ก็จะใช้เหล็กเสริม1ตัวนะครับ ด้านข้างของหน้าต่างตัวนี้จะเชื่อมติดกับโครงคานเอ็นนั่นเองนะครับผม เมื่อเราสอดรูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแกะด้านบนออกที่ห้อยนะครับ ก็คือปล่อยลงเลยครับ ตัวนี้ก็จะใช้ ลวดสอดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะรัดให้แน่นนะครับ ตัวนี้คือจะตั้งระดับด้านข้างก่อนนะครับ ด้านซ้ายก่อนตัวนี้ เพราะว่าที่ต้องเอาโครงหน้าต่างออก เพราะว่าเวลาเราสอดลวดมัดจะทำให้เราสอดง่ายนะครับผม โดยที่ไม่ติดขวางโครงหน้าต่างนั่นเองครับ ตอนนี้ก็สอดลวดเข้าไปก่อนนะครับผมให้ ครบแล้วก็รัดให้พอประมาณก่อนครับตัวนี้ ก็เมื่อมัดเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับ ผมก็จะยกโครงหน้าต่างขึ้นเทียบอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อให้เราจะ จับระดับ ให้มันโครงหน้าต่างตัวนี้อยู่กึ่งกลางให้มากที่สุดนะครับผม เวลาเราเทปูนออกมามันก็ จะมีความที่ว่าเท่าเทียมกันนะครับ ระหว่างซ้ายและก็ขวา ครับ ก็เมื่อได้ระดับที่ต้องการแล้วนะครับ ก็จะ ใช้ในส่วนของครีมดึงครับ ดึงลวดให้แน่นก่อน แล้วก็ดันไม้ฝาให้ชิดกับ คานตัวบนนะครับ ชิดไม้ฝาตัวบนนั่นเองคือกันเวลาเราเทปูนไม่ให้มันไหลนะครับ ก็คือดันให้มันสุด แล้วก็ใช้คีมล็อกดึงรัดให้แน่น แล้วก็ดันให้ชนทั้งสองข้างด้านบนแล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างคือดันไม้ฝาให้ชนกับโครงหน้าต่างนั่นเองครับผม ให้ชิดที่สุด เพื่อที่ว่าตอนเราเทปูนลงมาไม่ให้มันถลายออกมาด้านนอกครับ ยิ่งชิดมากยิ่งดีนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งระดับไปในตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็รัดลวดให้แน่นนะครับผม ตั้งระดับทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก ดันให้ชนไม้ฝาคือ ด้านบน ดันให้ชนให้สนิทเลยนะครับ เพราะว่าตัว ตรงกลางนั้นจะมีช่องว่างสำหรับที่จะเทปูนลงสำหรับขอบหน้าต่างนะครับ ก็จะประมาณสัก2นิ้วกว่าโดยประมาณที่สำหรับที่จะเทปูนลงครับ ตัวนี้คือ จะเป็นขอบหน้าต่างนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ลวด รัดให้แน่นก่อนนะครับ โดยใช้คีมดึงนะตัวนี้ เพราะว่าลวดรัดก็จะใช้ในส่วนของตะปูสอดลงที่ลวดก่อน แล้วก็ใช้ คีมดึงนะครับตัวนี้ ตอนนี้การลวด หลุดนั่นเองครับ ก็ดูระยะนะครับ คือด้านข้างไม่ให้มันห่างออกจากโครงหน้าต่างมากนะครับ ตัวนี้ให้มันชิดโครงหน้าต่างให้มากที่สุดนะครับ ในส่วนของฝั่งขวาก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมก็คือจะดันไม้ฝาขึ้นให้สุด แล้วก็ใช้ลวดนะครับ รัดให้แน่นนะครับ ตัวนี้ ชิดทั้งบนแล้วก็ด้านข้างนะครับ ดันเข้าให้ ชิดในส่วนของ โครงหน้าต่างให้มากที่สุดนะครับ เท่าที่จะชิด ได้นะครับ ก็จะดันขึ้นที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้ลวดรัดครับ ให้เสร็จเรียบร้อยทุกจุดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เตรียม เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เทคานเอ็นด้านบนนะครับแล้วก็ ด้านข้างนะครับขอบหน้าต่างก็จะเทปูนเหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราก็จะมานะครับคือ จะเทปูนนะครับทีนี้ เทปูนก็ตัวนี้ผสมปูนเข้ากับทรายแล้วก็น้ำครับยังไม่ใส่หินนะครับทีนี้ก็จะเทลงรูด้านข้างก่อนนะครับผม ให้มัน เทลงรูเพราะว่าถ้าใส่หิน <laughs> มันค่อนข้างที่จะเทลงรูยากก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ หินนี้ก็ผสมแค่ปูนกับทรายก่อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำรวมทั้งเวลาเราเจาะรูใส่หน้าต่างมันก็จะไม่โดนหิน ก็จะเผื่อไว้นะครับผมตอนนี้ก็จะเทลงที่ร่องก่อนครับ เทเข้าขอบด้านข้างก่อนตัวนี้ ครับ โอเคตอนนี้ก็จะหยอดลงรูก่อน เบื้องต้นครับ ก็จะทำให้มันเหลวๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็เวลาเทมันจะได้ลงได้เต็มถึงก้น ในส่วนของคาน ตัวล่างนั่นเองครับ แล้วก็ จะมาเทอีกข้างครับตัวนี้ เทลงด้านข้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าค่อยๆเทลงทีละนิดนะครับผมให้มันเต็มช่อง ว่างนะครับผม ให้มากสุดเผื่อถ้าเราไม่มั่นใจคือจะใช้เหล็กนะครับค่อยๆแหย่ลงให้มันอัดให้เต็มที่นะครับผม เวลาเราถอดแบบมามันจะได้เรียบแล้วก็ มีความเท่ากันด้วยนะครับตัวนี้ในส่วนของขอบด้านข้างนะครับ ก็เทลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็เทจนกว่ามันจะเต็มนู่นแหละครับ ให้มันล้นเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ถ้า เทเต็มแล้วด้านข้างนะครับแล้วก็จะมาเทในส่วนของปูนด้านบน ของ หน้าต่างนั่นเองครับตัวนี้ก็จะเทไว้ให้มันมีความหนา สักประมาณนิ้วหนึ่งถึง2นิ้วครับ ไว้สำหรับที่ เจาะรูโดยที่ไม่ต้องให้มันโดนในส่วนของหินนะครับ ก็จะเทพื้นไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเทในส่วนของปูนพร้อมหินทับอีกครั้งหนึ่งในส่วนของด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ เหล็กเส้นแหย่ลงสักเล็กน้อยนะครับผม ก็ด้านข้างก็จะอัดให้เต็มที่เลยนะครับผม เพราะว่าถ้าผมคิดว่าถ้าเราเทปูนด้านข้างขอบหน้าต่างได้ตัวนี้มันก็จะช่วยในส่วนของประหยัดเวลาในการจับเสี้ยมหน้าต่างอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในส่วนของ คิดก็คิดไว้ประมาณนี้นะครับ มันอาจจะช่วยได้นะครับ ครับเมื่อเรา เทขอบหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะไปผสมปูน ร่วมกับหินนะครับทีนี้ จะทำคานเอ็น ที่แบบว่าเทด้านบนนะครับก็คือจะเท ปูนผสมหินแล้วก็ทรายนะครับด้านบนก่อนตัวนี้ ครับตัวนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะเทง่าย กว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องตักก็ เททั้งคลุกเลยครับ ก็เทก็จะเทลงในส่วนของด้านล่างก่อน แล้วก็ ให้มันในส่วนของ เทปิดรูก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้จะใช้ความในส่วนของปูนที่จะไม่ค่อยเหลวเท่าไหร่นะครับ ก็คือให้ปิดรูให้มันสนิทก่อนด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็ จะเตรียมเทครับ ก็จะใช้ในส่วนของ เกียร์ตัวนี้เขี่ยด้านล่างก่อนเล็กน้อยนะครับผม ก็ค่อยๆเอาเกียงตัวนี้ เขี่ยเล็กน้อยแล้วก็ทำการเท ต่อไปครับ ตัวนี้ก็จะเทปูน จนมันเต็มไม้ฝาตัวนี้นะครับ ให้มันล้นเลยครับ แล้วก็เทไล่ยาวแล้วครับทีนี้ อ้าว รั่วแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะใช้เกียงนะครับผม ก็คือค่อยๆ แย่ลงกันเวลาช่องว่างนะครับผม ให้มันแน่นมากที่สุดนะครับผม ก็แย่ๆเพื่อหินมันติดมันค้างอยู่ ก็ค่อยๆ แย่ลงทีละนิดทีละนิดนะครับผม ตอนนี้ก็ จะเทให้ มันเต็มก่อนครับ แต่ก็เมื่อเทเต็มแล้วนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของเกียงปาดให้มันเรียบเสมอกันในส่วนของด้านบนนะครับ นี่ก็ไล่เทมันเต็มนะครับ ด้านข้าง
โอ้แมงวันเป็นลม แมงวัน
ตอนนี้ก็ใช้เกียงกับ ปาดนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของปูนให้มันเต็มหน้านะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เมื่อเทเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แต่งในส่วนของหน้าคานให้มันเรียบแล้วก็มีความสวยงามเล็กน้อยนะครับตัวนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการทำคานเอ็นหรือเททับหลัง หน้าต่างนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ